วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝากข้อคิดธรรมะไว้กับ พวกเราทุกๆท่านเรื่อง สัจธรรม สัจธรรมเป็นของที่ ทุกคนได้รับเสมอเหมือนกันหมด เสมอภาคกันหมด ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นวรรณะใด สัจธรรมเป็นสิ่งที่เสมอภาคกันหมดทุกๆคน ที่อาตมาพิจารณาธรรมะข้อนี้เนี่ย เพราะว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราได้แบ่ง สังฆทาน ของที่วัดนี้เนี่ย ไปแจกให้กับ ชาวบ้าน ชาวบ้านที่กำลังกักตัว เพราะว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลูกศิษย์ที่ทำหน้าที่ไปแจกนี่ก็เป็น บุคลากรทางการแพทย์นะ เกิดว่าชาวบ้านเขาอาจจะเรียกว่าคุณหมอ แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็น บุคลากรทางการแพทย์ด้าน ช่วยเหลือประชาชน ดูแลตามโรงพยาบาลหรือตามอนามัยรพสต ก็แบ่งไปช่วยอยู่ประจำเสมอนะ แต่ว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาถ่ายรูปมาให้ดูก็ น่าสงสาร คุณลุงคนแก่ๆบางคนก็กักตัวอยู่บ้าน เป็นสิบวันได้ข้าวสารไปถุงหนึ่ง ร้องไห้ดีใจ หรือว่าบ้านบ้านบางบ้านเนี่ยเขาถ่ายรูปมาให้ดูแบบสภาพโทรมมากนะ แล้วก็เป็นผู้ป่วยซ้ำซ้อนก็คือ มีภาวะทาง จิตเวชด้วย แล้วก็มาป่วยเป็นโรคโควิดด้วย ถูกกักที่บ้านด้วย ได้เห็นสภาพชาวบ้านชีวิตความเป็นอยู่ ของชาวบ้านในละแวกอำเภอบ้านค่ายนี้เนี่ย ก็เลย พิจารณาว่า โรคโควิดนี่ก็ มันไม่ได้เลือกนะ ไม่ได้เลือกว่า คนที่เป็นโรคนี้จะต้อง เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง เป็นคนรวยหรือเป็นคนจน หรือเป็นใครนะ ไม่มีใครอยากจะเป็นนะ ถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนโรค โรคบางโรค เอช ไอ วี อย่างนี้ ก็ ถ้าเกิดว่า เราไม่ไป เสี่ยง ทางพฤติกรรมมันก็ไม่ไม่เป็น แต่โรคโควิดนี่ก็เป็นโรคระบบทางเดินหายใจมากับอากาศ โอกาสที่จะเป็นมันก็ง่าย ก็ก็เลยเห็นได้เห็นสภาพของ ชาวบ้านที่ยากไร้นะที่เขา ได้รับความลำบากนะเพราะว่าคุณหมอก็ถ่ายรูปส่งมาให้ เมื่อวานนี้ก็จัดไปให้อีกชุดหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ก็คงจะมามารับไป ได้พิจารณาเนี่ยเป็นธรรมะ สัจธรรมนะเป็นของที่มันไม่เลือกชนชั้นวรรณะ ความเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นของที่ไม่ได้เลือกว่า ชนชั้นวรรณะใด แล้วก็พิจารณาลึกลงไปว่าสัจธรรมเป็นของที่ทุกคนได้รับเสมอเหมือนกันหมด เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วนะความแก่ ความเจ็บความตาย เป็นของที่ทุกคนจะต้องได้รับเหมือนกันหมด เป็นสัจธรรมเฉพาะตัว เมื่อคืนนี้ก็ไปเดินอยู่บนโบสถ์ก็พิจารณานี้เหมือนกัน ความเป็นสัจธรรมเฉพาะตัว เกิดมาคนเดียว ตายคนเดียว นะ ต่อให้ เป็นอุบัติเหตุที่มีคนตายร่วมกันหลายๆคนก็ต่างคนต่างไป หรือว่าเกิดมาเป็นฝาแฝดก็ ต่างคนต่างมา แต่โดยปกติแล้วก็ พิจารณาได้ว่าไม่มีใครจะอยู่กับเราไปตลอด ที่ว่าจะเกาะเกี่ยวกันไปตลอดไม่มี ตอนมาก็มาตามบุญกุศล ตอนไปก็ไปตามบุญกุศล เกิดคนเดียว ตายคนเดียว เวลาทุกข์ก็ทุกข์คนเดียวเวลาพ้นทุกข์ก็พ้นทุกข์คนเดียว เวลาทุกข์ต่อให้ คนที่รักเรามากขนาดไหน พยายามจะแบ่งปันไปเขาก็ได้แต่ รับฟัง แล้วก็ มีความรู้สึกร่วมด้วย แต่ว่าเวลาเราเสวยทุกข์ก็เสวยคนเดียวมันเป็นธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจคนเดียว แล้วเมื่อเราจะพ้นทุกข์ การปฏิบัติให้เราพ้นทุกข์ ก็พ้นคนเดียว เป็นของที่เป็นปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตัวเฉพาะตน ดังนั้น เมื่อ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ การงานสำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็แบ่งเป็นสองก็คือการงานภายนอก กับการงานภายใน การงานภายนอกก็การเรียนหนังสือ การทำการงานต่างๆการงานภายในก็คือ การสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในจิตใจ แล้วก็สูงไปสู่ที่สุดก็คือ ความพ้นทุกข์ การงานภายนอกก็มีคนขี้เกียจมีคนขยัน ความสุขของคนขี้เกียจก็คือ ทำงานน้อยๆหรือไม่ต้องทำงาน แต่ความสุขของคนขยันก็คือการได้ทำงานเยอะ ยิ่งทำงานเยอะก็ยิ่งมีความสุข แต่ความสุขของ พระอริยเจ้า ความสุขของพระอริยเจ้าก็คือ การประพฤติปฏิบัติธรรมจนสำเร็จ ไม่ต้องมีทุกข์อีกแล้วไม่ต้องมีงานใดๆอีกแล้ว จึงมีคำพูดอยู่คำหนึ่งว่า ผู้ที่เป็นพระอริยเจ้าท่าน เป็นผู้ที่จบกิจแล้ว จบกิจแล้วก็คือผู้ที่ไม่ต้องมีอะไรต้องทำอีกนะ นึกถึงคำนี้ได้ เพราะเมื่อเมื่อวานก็ได้นั่งฟังเทศน์ของหลวงตามหาบัว ก็เป็นช่วงปลายๆของชีวิตท่านแล้วนะ เป็นวันที่พระนะมาลงอุโบสถ ท่านก็ให้โอวาทให้ธรรมะ พูดถึง การประพฤติปฏิบัติ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พระเณร ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ส่วนหนึ่งตอนหนึ่งที่ท่านพูดถึงนะพูดถึงว่าถ้า บุคคลที่เป็นพระอรหันต์นะ ก็จะเป็นผู้ที่ จบกิจแล้วไม่มีการงานอะไรต้องทำอีกแล้ว ไม่มีเรื่องโลกเรื่องสงสารอะไรในใจอีกแล้ว นี่ก็คือความสุขของคนในโลกนะ ความสุขของคนในโลกนะ ในเรื่องของการงานการงานภายนอก การงานภายใน การงานภายนอกก็ ความสุขของคนขี้เกียจก็คือไม่อยากทำงาน ทำงานน้อยๆความสุขของคนขยันก็คือชอบทำงานทำงานเยอะๆแต่การงานภายในนะความสุขก็คือ จบกิจแล้ว ผู้ที่ท่านจบกิจแล้ว แต่ในขณะที่ ยังไม่ได้จบกิจ ยังไม่ได้หมดกิเลสนะ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ทำอย่างมีความสุข มีความสุขในการประพฤติปฏิบัติธรรม ทำไมถึงมีความสุขมีความสุขเพราะ ทัศนคติเนี่ยในการมอง แต่บางถ้าบางคนคิดว่าการ ประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นการละกิเลส นี้นะ เป็นของที่ต้องฝึกต้องฝืนเป็นของที่ต้อง ลำบากนะ ก็จะมองสิ่งนั้นนะ ว่าเป็นความทุกข์ แต่ถ้าคนมองว่าการฝึกการฝืนกิเลสน่ะเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่มีคุณค่า ก็จะทำไป โดยความสุข มีฉันทะนะความพอใจในการทำ อุปมาแล้วอาตมาภาพก็คิดว่าเหมือนกับ คนเล่นเล่นเวท ยกน้ำหนัก คนถ้าเกิดว่ามองว่าการยก ลูกเหล็กนั้นนะ เป็นความทุกข์ คนนั้นก็จะรู้สึกว่า ขยาดไม่อยากจะยก รู้สึกว่ามันจะต้องเหนื่อยต้องล้านะ ก็ไม่อยากจะยก แต่ถ้าเกิดบางคนบอกมองว่ายกแล้ว อาจจะได้สุขภาพดีนะ หรือว่าทางโลกก็อาจจะได้นะ รูปร่างที่ดี นะ นะใส่เสื้อแล้วก็ดูดีอะไรต่างๆก็คิดว่า ยกแล้วเราจะได้ประโยชน์ ก็เป็นความสุข เหมือนกัน ฉันใดก็ฉันนั้น งานงานทางโลกกับงานทางธรรมคล้ายๆกัน มันจะต้องฝืน แต่คนที่มองเห็น คุณค่านะ ก็จะเห็นว่าฝืนแล้วแล้วเราได้อะไรนะ นะฝืนแล้วแล้วเราได้ก็ ก็อยากจะฝืน เหมือนงานทางโลกนี้นะ มาบางที เราบอกให้ คนทำงานทำอย่างนี้บางทีเขาไม่ค่อยอยากจะทำ พอไม่ค่อยอยากจะทำเพราะว่าเขาคิดว่าเขาไม่ได้อะไร แต่ว่า ถ้าเกิดเขาคิดว่าเออเขาได้อะไรเนี่ยเขาก็จะอยากทำ อย่างพระในวัดอย่างหรือว่าอย่างโยมที่เป็นลูกศิษย์วัดอย่างอยู่ที่วัดเนี่ย จะมีความรู้สึกว่า เป็น เจ้าบ้านเป็นผู้ที่ใช้สถานที่ใช้ประโยชน์จากสถานที่นี้ร่วมกัน ใช้ศาลาใช้กุฏิใช้ ใช้บริเวณวัดในการปฏิบัติธรรม หรือว่าในการ เจริญกรรมฐานหรือว่าใช้คุณทำคุณงามความดี ก็จะมีความรู้สึกรักนะหวงแหนในสถานที่ ก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะทำให้สะอาดสะอ้าน อยู่เสมออยากจะทำให้มันดีอยู่เสมอนะ แต่ถ้าถ้าบางทีบางคนมาแล้ว ลอยๆแล้วก็ไม่ไม่ได้มีความรู้สึก เอ่อ เป็นเจ้าของร่วมกันก็จะไม่มีความรู้สึก มีความรักมีความหวงแหน บางทีมาเที่ยวมาถ่ายรูปแล้วก็ไป บางทีมาทิ้งขยะไว้หรือบางทีเข้าห้องน้ำเปิดไฟทิ้งไว้หรืออะไรต่างๆจะความระมัดระวังก็จะ น้อยลง อันเนี้ย ฉันใดก็ฉันนั้น ความรู้สึกที่อยู่ในการงานเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกที่ อยู่ในจิตใจ ดังนั้นเนี่ยเมื่อจะทำการงานอะไรเนี่ยถ้าเรารู้ว่า สิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเราก็จะมีความ ตั้งใจที่จะทำบางครั้งงานบางงานมันไม่ได้มีคุณค่าเฉพาะ ต่อตัวเราเองเท่านั้นยังมีคุณค่ากับ บุคคลอื่นด้วย โดยเฉพาะงานภายใน งานภายใน เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ก็ดีนะ หรือว่าพระสาวกรู้ธรรมเห็นธรรมก็ดีนะ ท่านไม่ได้ทำให้ตัวท่าน สงบร่มเย็นเพียงคนเดียวนะ ท่านทำให้โลกนี้นะสงบร่มเย็นไปด้วยเพราะว่าสอนวิธีการแก้ทุกข์สอนวิธีการ ดับทุกข์นะ ในทางกลับกัน งานภายนอก ก็มีสองประเภท สองประเภทก็คือว่าทำให้ โลกนี้ทำให้สังคมนี้ มันลดความทุกข์ลงไป หรือมันเพิ่มความทุกข์มากขึ้น และงานบางงานทำแล้ว ตัวเราก็ดีสังคมก็ดีโลกนี้ก็ดี มันลดความทุกข์ลงไป แต่งานบางงานทำแล้วทำให้เกิดปัญหาความวุ่นวาย ผิดศีลผิดธรรม หรือทำให้โลกนี้มันเร่าร้อนยิ่งขึ้น อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ ต้องพิจารณาลงไป ในเรื่องของงาน เอาวันนี้โยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มี ความสุขความเจริญก็ฝากข้อคิดไว้ ในเรื่องของสัจธรรมเป็นสิ่งที่ ได้รับกันทั่วทั่วทุกตัวคนนะไม่แบ่งแยกชนชั้นวรรณะ แล้วก็เรื่องของงานงานภายนอกก็ดีงานภายในก็ดี รับพร